สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมMonster Gym Championship นะครับหรือ Pokeverse World ครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ผมจะมาแปลสกิล Magearna กันนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมในส่วนของ Playlist Monster Gym Championship ได้ Playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผม โอเคก็สำหรับ Magearna เนี่ยก็เป็นโปเกมอนใหม่ประจำเดือนนี้นะครับก็ ให้ดูตัวอย่างนะครับแล้วก็วิธีการได้ Magearna กันมาแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะจะมาแปลสกิลอย่างที่บอกกันซึ่งเกมนี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเดี๋ยวผมมาแปลสกิลให้ดูแล้วก็พาไปรีวิวด้วยนะครับ ในส่วนของ Magearna นะครับผมก็เป็นโปเกมอนระดับ SSR เลยนะก็เป็นสาย Support Recovery นะฮะสาย Support Recovery คือ sup ล้วนนะครับแล้วก็ตัวแท้งในตัวด้วยนะฮะเรามาเริ่มกันที่ stat ก่อนแล้วกันนะครับความสามารถของ Magearna เนี่ยนะครับเลือดเนี่ยอยู่ระดับ rank A นะครับ105 หน่วยนะครับผม ATK โจมตีกายภาพ 100 หน่วยนะครับ rank A นะพลังป้องกันกายภาพครับ Double S นะครับ130 แล้วก็พลังโจมตีเวทนะครับ Special Attack นะครับ150 เลย Double S เหมือนกัน แล้วก็ Special Def ครับ Double S 130 แล้วก็ Speed Rank C 65 นะฮะก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ว่ามีความถึกค่อนข้างสูงนะฮะ ต่อมานะครับเราไปดูกันในส่วนของสกิลกันนะครับ เริ่มกันที่ นี่แล้วกัน Flow Cannon นะครับ Flow Cannon เนี่ยนะครับก็จะเป็นการยิงปืนใหญ่นะครับคล้ายๆเหมือนปืนใหญ่ดอกไม้นะใส่เป้าหมายนะครับก็ทำ damage เป้าหมายเดี่ยวนะครับ พร้อมทำให้เป้าหมายเนี่ยติด stun นะครับแล้วก็ทำการลดนะครับ energy ของเป้าหมายลงนะครับผม เรามาดูรายละเอียดกันนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกคือโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะทำ damage เนี่ย180%นะครับของค่า Special Attack นะครับผมแล้วก็มี True Damage อีก 120 หน่วยนะครับต่อเป้าหมายเดี่ยวนะ แล้วก็มี Effect Stun นะครับมีโอกาส 35% ทำให้เป้าหมายติด stun 1 turn นะครับผมแล้วก็Energy นะครับ Reduction เนี่ยก็คือจะลดพลังงานนะครับของเป้าหมายลง 1 หน่วยด้วยนะครับหลังจากการโจมตีเนาะก็คือ Energy เนี่ยพอเราเก็บครบใช่ไหมครับมันก็ทำการปล่อย damage ได้ก็คือง่ายๆเหมือน ลดความโกรธของเป้าหมายแหละทำให้ใช้ Ultimate ได้ช้าลงนะครับผม ถัดไปนะครับสกิลที่2เนี่ยเป็น Ion Defense นะฮะ Ion Defense เนี่ยจะเป็นสกิลนะครับฟื้นฟูเป้าหมายเดี่ยวนะครับก็มันจะฟื้นฟูนะครับ SP นะครับผมเหมือน Recovery SP แหละแล้วก็เข้าสู่สถานะนะครับ Counter Surge นะครับผมตรงนี้ ก็ เนื้อหาข้างในเนี่ยนะครับก็คือSingle Recovery คือฟื้นฟูเป้าหมายเดี่ยวเนาะจะทำการฟื้นฟูนะครับ ในส่วนของพลังโจมตี 180% นะครับผม แล้วก็จะมี Additional Recovery เนี่ยนะครับก็จะเป็นสถานะการฟื้นฟูเนาะมันจะทำการ Restore นะก็คือฟื้นฟูเลือดนะครับ 12% นะครับจากค่า Max SP นั่นเองนะครับก็เอาอัตราส่วนไปคูณเนาะเลือดมีเท่าไหร่ก็ฟื้นฟูครั้งละ 12% อ่ะนะครับผมแล้วก็สถานะนะครับที่เราจะได้รับจากการใช้ skill ก็คือ Steel Armor นะฮะ Steel Armor เนี่ยนะครับก็คือจะทำการลด damage ที่ได้รับนะครับก็คือ สูงสุด 70% นะครับ แล้วก็สถานะหนึ่งนะครับเมื่อเราใช้ Iron Defense เนี่ย จะติดสถานะ Counter Surge นะครับผมก็ Counter Surge เนี่ยก็คือหลังจากที่เรา ถูกโจมตีเนาะหลังจากที่เราถูกโจมตีเนี่ย เพื่อนในทีมเนี่ยนะครับจะทำการโจมตีปกติแล้วก็ทำการสร้าง damage ให้แรงขึ้น 45% เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Ultimate นะครับ Ultimate เป็นSoul นะครับผม Soul Transformation นะฮะก็เป็น Ultimate นะครับอันนี้ใช้แล้ว Energy จะลบ3นะส่วนอีก2ท่าเนี่ยที่ผมอธิบายไปคือ Energy จะบวก1นะอันนี้นะครับจะทำการโจมตีนะครับในส่วนของเป้าหมายนะครับเป้าหมายเดี่ยวนะ ก็ลักษณะคือมันจะถ่ายโอนวิญญาณนะครับทำการขโมยเลือดนะครับของเป้าหมายได้ด้วยแล้วก็ทำให้ ติดสถานะ Counter Surge นะครับผมก็โจมตีเป้าหมายเดี่ยวครับ damage อยู่ที่ 600% จากค่าโจมตีเวทนะครับแล้วก็มี True Damage 300 หน่วยด้วยนะฮะสถานะนะครับก็คือSP Replacement นะครับก็คือทำการ ขโมยนะครับ SP ของเป้าหมาย 20% เลยนะค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็จะมีการเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีทั้งกายภาพและเวทเลย 20% เป็นเวลา 2 รอบนะครับผมแล้วก็สถานะนะครับ Counter Surge นะครับผม ติดสถานะด้วยนะแล้วก็จะมีในส่วนของ Passive นะเขาบอกว่า เมื่อ SP นะครับลดลง damage ที่ได้รับก็จะลดลงด้วยนะครับสูงสุดถึง 40% นะครับเมื่อเริ่มการโจมตีเนี่ยเมื่อ SP เราต่ำกว่า 40% เนี่ยนะครับเราจะได้การต้านทาน damage นะครับเพิ่มขึ้นอีก 30% ก็คือถึกแล้วถึกอีกยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีทั้ง skill damage มีทั้ง skill stun เพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็ถึกฮิวเลือดได้ด้วยนี่แหละนะครับเป็น สาย support Recovery ที่แท้จริงนะครับผมอ่ะโอเค ก็ในส่วนของร่างแฟตนะครับ Mega Brave ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรดนะครับผม อ่ะเราไปดูในส่วนของCombat Drill กันนะฮะ ไปดูกันนะว่าออก skill นะครับหน้าตา skill เป็นยังไง แอดมา เดี๋ยวผม อันนี้มัน auto เนาะ อ่ะอุ้ยโดนแล้วครับ เดี๋ยวผมใช้คูณ1ดีกว่า สวยมาก skill สวยมากเลยนะฮะ เหลือคูณ1ก็พอ เดี๋ยวให้ดู2รอบดีกว่ารอบนี้มัน auto ไปละ อ่ะผมให้ดูคูณ3ทั้งหมดเลย อันนี้ auto เนาะ skill สวยนะ เดี๋ยวให้ดูแบบ skill เจ๋งๆแบบเดี่ยวๆ อันนี้โดน VK8 ของวิตนี่นะครับ นี่กราฟิกนี่อลังการมาก อ่ะโอเค เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ Combat Drill อ่ะโอเค เรามาเริ่มการโจมตีกันนะครับ ก็เริ่มกันที่ skill แรกเลย เราจะต้องเปิด Ion Defense ก่อน มันจะมี Ion Defense นะครับ กับFlow Cannon นะครับ ผมตีตัวนี้ก่อนแล้วกัน ยิง กดโอเคครับ โอ้โหโดนก่อนเนาะ นี่ครับจะเป็นการยิงลำแสงเข้าไป ลำแสงแทบบัตซ่อมอ่ะ จริงๆผมต้องเปิด Ion Defense ก่อนนะฮะ วึ้งเปิด buff ก่อน ถึกครับฮิวเลือดด้วย เรสลัมครับ นี่ผมให้ดู ultimate เมื่อกี้ดูไม่ชัดเนาะ ผมบอกเลยว่าผมถึกมากนะ <laughs> นี่มี Counter Surge ด้วยนะ skill อุ้ย สังเกตไหมครับเมื่อกี้ผมไม่ได้กด skill แล้วมันมีเคาน์เตอร์ตีกลับด้วยนะ นี่ครับนี่ครับโอ้โห ultimate โคตรเท่ นี่ ทำ damage แล้วฟื้นฟูเลือดครับฟื้นฟูหลังโจมตีโอ้โหโหเนี่ยมี counter surge ด้วยเห็นไหมมีการโจมตีสะท้อนกลับด้วยนะครับเมื่อเราอยู่ในสถานะเคาน์เตอร์นะ สุดยอดนะฮะเราไม่ได้กด skill โจมตีแต่ก็สามารถโจมตีได้นะครับแถมยังถึกอีกต่างหากฮิวเลือดก็ได้ขโมยเลือดก็ได้นะครับยิ่งโดนโจมตียิ่งถึก นี่แหละของจริงครับ support tank ผมมองเป็น support tank เลยนะแต่มันเป็น support recovery แหละเพราะมันมีการเพิ่มเลือดได้ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Magearna นี่คือเจ๋งมากนะครับ ก็ในการจัดทีมเนี่ยนะครับเขาแนะนำให้เราจัดคู่กับบันกิรัสกับซีการ์ดนะก็จะ buff สมบูรณ์แบบนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ